โพสต์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 1 เมษายนหลายคนก็คิดว่า ASUS ROG น่าจะเล่นสนุกในวัน April Fool Day นะครับ ผลปรากฏว่าสุดท้ายกลายเป็นเรื่องจริงครับ ไม่ได้พูดเล่น ASUS ROG เปิดตัว MJOLNIR Power Station รูปทรงค้อนเทพเจ้าสายฟ้าธอร์ขายจริงในงาน Computex ปีนี้ ก่อนอื่นผมต้องเล่าให้ฟังย้อนกลับไปปีที่แล้วก่อนนะครับ นี่คือครั้งที่ 2 แล้วนะ ที่ ASUS ROG ทำแบบนี้นะครับ ปีที่แล้วใครจำได้บ้าง วัน 1 เมษายนเนี่ยแหละวัน April Fool Day นะฮะวันที่เราได้เห็น ROG Ally อ่ะเครื่องเล่นเกมพกพา เราได้เห็นครั้งแรกกันก็คือ 1 เมษายนปีที่แล้ว ตอนวันนั้นทุกคนก็พูดคุยกันสนุกสนานบอกว่าเอ้ย ASUS ROG เล่น April Fool Day สนุกดีนะแหมออกแบบซะสวยเลยนะฮะเป็นเครื่อง ROG Ally มา สุดท้ายขายจริงๆ <laughs> ไม่ใช่เรื่องเล่น กลายเป็น ROG Ally ขายมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ทำให้คู่แข่งบริษัทอื่นต้องทำแข่งกันหมดเลยนะครับ เรียกว่ามาแบบเซอร์ไพรส์จริง ๆ นะครับ มาปีนี้เอาอีกแล้ว 1 เมษายนนะครับ ปี 2024 นะครับ ASUS ROG ก็มาอีกแล้วครับ คราวนี้เขาบอกว่านี่คือ ROG MJOLNIR นี่เป็นรูปทรงค้อนเหมือนค้อนธอร์เลยนะครับ ตัวมันเองเนี่ยเป็น power station หรือเป็นแบตสำรองขนาดใหญ่นะครับสำหรับเกมเมอร์สายโหด ที่ต้องการใช้ไฟฟ้าในการเล่นเกมทุกที่ทุกเวลา ตัวเครื่องเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้ทั้ง USB A USB-C และเสียบปลั๊กไฟบ้านได้ด้วยนะครับ มีแบตขนาดใหญ่ แล้วก็พกพาสะดวกครับ มีด้ามถือเหมือนค้อนนี่เลย เหมือนค้อนโยเนียของธอร์เลยนะครับ แถมตอนข้างล่างในโปสเตอร์ในรูปนะครับ ยังระบุไว้เหมือนเช่นเคยด้วย เป็นการทำให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ตลกนะ อันนี้ของจริงนะ <laughs> Not an April Fool Day joke <laughs> โอ้โห ของจริงครับนะฮะ ASUS บอกว่างานนี้รายละเอียดยังไม่บอกว่าเจ้า Power Station ตัวนี้จะมีอะไรบ้าง หรือจะมีสเปคอะไรบ้างนะครับ แต่ที่แน่ ๆ คือ ASUS ROG จะนำเอาเจ้าค้อนธอร์โยเนียตัวนี้นะครับ ไปโชว์ตัวจริงในงาน Computex นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 4 มิถุนายนถึง 7 มิถุนายนนี้นะครับ ยังไงงานนี้ผมไปอยู่แล้ว ผมไป Computex ทุกปีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจับตัวจริงมาให้ดู เชื่อได้ว่าเขาไม่หลอกอย่างแน่นอน เพราะเขาทำอย่างนี้มา 2 ปีแล้ว <laughs> รอดูเลย ค้อนโยเนีย Power Station จาก ROG ก่อนจากกันขยะ e-waste ทิ้งแล้วไปไหน ขยะอิเล็กทรอนิกส์ทุกชิ้นนะครับที่ทิ้งกับทาง AIS นะครับจะถูกนำเข้าสู่กระบวนการคัดแยกและจัดการในโรงงานกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้มาตรฐานระดับโลกทำให้มั่นใจได้ว่าเมื่อมาฝากทิ้ง e-waste กับทาง AIS และพาร์ทเนอร์แล้ว จะไม่มีเศษซากจากการกำจัดขยะหลงเหลืออยู่บนโลกอย่างแน่นอน เรามาทิ้งขยะ e-waste ให้ถูกที่ ได้ที่ศูนย์บริการ AIS Shop ผ่านแอป E-Waste Plus นะครับ และจุดต่างๆกว่าอีก 2,500 แห่งทั่วประเทศ เช็คสาขาได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างคลิปนี้ครับ